ลดค่าทางด่วน ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ เราต้องมาดูรายละเอียดกันด้วย รัฐบาลออกมานะครับ บอกว่าจะลดค่าทางด่วน ไม่ได้แปลว่าเอกชนเขาจะลดกำไรของเขาลง เพียงแต่จะลดส่วนแบ่งรายได้ของรัฐลง รวมถึงจะเอาเงินในอนาคตมาใช้ผ่านการขยายสัญญาสัมปทาน ซึ่งหากทางด่วนกลับมาเป็นของรัฐ รัฐจะลดราคาให้ถูกกว่านี้ หรือจะเก็บเงินเพื่อเอาไปพัฒนาสิ่งนู้นสิ่งนี้ต่างๆได้มากมาย ก็สามารถเลือกทำได้ แต่ทุกวันนี้ทำไม่ได้เพราะติดเงื่อนไขการสัญญาสัมปทาน เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำ สิ่งที่เราควรจะตระหนักก็คือ เราต้องมองไปข้างหน้า ทวงคืนทางด่วนกลับมาเพื่อให้รัฐสามารถทำนโยบายดีๆ ว่าอนาคตของทางด่วน อนาคตของรถไฟฟ้า อนาคตของการเดินทางในเมืองไทยควรจะเป็นอย่างไร รายละเอียดติดตามได้ใน Policy Watch